ค่ะขณะนี้เราอยู่ที่เขาย้อยเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวลองคุยกับทีมงานที่เอาโสมแดงมาให้เจ้าของนาแปลงนี้ใช้นะคะว่าเดิมเป็นยังไงบ้างและ ทำไมข้าวถึงพลิกฟื้นขึ้นมาได้แบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ผมชื่ออนุชาครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนของโสมแดงที่นำผลิตภัณฑ์มาให้เกษตรกรที่ ตำบลห้วยโลงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ เกษตรกรมีปัญหาเกี่ยวกับ น้ำไม่เพียงพอในช่วงปลูกใหม่ๆครับ จนต้นข้าวกล้าข้าวมีสีแดงขาดน้ำไปนานนะ จนพอถึงช่วงหนึ่งคุณลุงที่เป็นเจ้าของนาก็เลยเอาโสมแดงบินโดรนฉีด นะครับ หลังจากนั้น <coughs> พอน้ำมาได้ไม่นานต้นข้าวก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ที่เห็นเนี่ยครับ แสดงว่าโสมแดงช่วยให้กับ ฟื้นฟูสภาพต้นข้าวที่มีปัญหาภาวะขาดน้ำได้อย่างดี รวมทั้ง นาแปลงนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำเค็มหนุนเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นโสมแดงเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษในการที่จะช่วยทำให้ต้นข้าวเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาจากภาวะขาดน้ำ และ
ค่ะ
การผลกระทบจากได้รับความเค็มของน้ำด้วย
ค่ะแล้ว นาแปลงนี้ทำไม ไม่ค่อยเห็นหญ้าคะน้อยน้อยมองแทบไม่เห็นเลยค่ะแต่นาที่อยู่ติดๆกันเนี่ยค่ะติดๆกันเลยอะค่ะทำไมเต็มไปด้วยหญ้าแบบนี้ล่ะคะเต็มไปด้วยหญ้าเดี๋ยวเราเดินเดินเดินไป
ครับ
อ่ะอันนี้นี่คือทางคันนาตรงนี้นี่ก็ถือว่าเขา ก็โอเคนะเนื่องจากว่าเขาได้ละอองจากโสมแดงหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ
อ่า
แต่
สาเหตุที่วัชพืชของเรามีน้อยเนี่ยครับก็คือช่วงที่ขาดน้ำเนี่ยหญ้าก็ขาดน้ำเหมือนกันก็มีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีแต่พอได้รับน้ำเนี่ยโสมแดงช่วยทำให้ข้าวเนี่ยโตได้ดีกว่าทำให้วัชพืชโตไม่ทันก็เลยต้น
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อ
หญ้า ขึ้นไม่ทันก็เลยตายไปก่อน
อ๋ออ๋อต้นหญ้าขึ้นไม่ทัน ก็เลยต้นข้าวคลุมต้นหญ้าแหละก่อนทำให้ต้นหญ้าโตไม่ทันใช่ไหมคะผิดกับนาแปลงข้างๆที่เขาไม่ได้ใช้โสมแดง นะคะอันนี้แปลงนี้ใช้โสมแดงนะคะส่วนแปลงที่อยู่ติดๆกันแปลงนี้ไม่ได้ใช้โสมแดงอะค่ะ แต่ขณะนี้มองไม่ออกว่าเป็นนาข้าวหรือนาหญ้า นะคะเนี่ยค่ะ แปลงข้างๆกันเลยแปลงติดๆกันเลย
อ่า
ค่ะเต็มไปด้วยหญ้า แล้วปรากฏว่าต้นข้าว ไม่เตี้ยกว่าเนาะไม่โตนะคะ
อืม ไม่โตไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร
หญ้าขึ้นโต
ไม่เจริญเติบอืมไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรครับ
แข็ง อ่า ค่ะค่ะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะแต่ว่านาที่ ขาดน้ำแล้ง
อืม
แต่ได้โสมแดง ปรากฏว่าข้าวเจริญงอกงาม ออกรวง นะคะ เต็มพรึดไปทั้งท้องทุ่งเลยนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ค่ะ ผลงานของโสมแดง
ครับ
โสมแดงอาหารชูกำลังพืชใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ ธาตุอาหารครบนะคะ นาข้าวจะได้รวงสมบูรณ์
อืม
เม็ดน้ำหนักดีนะคะ
อืม
ค่ะ เกษตรกรชื่นใจเนอะ
ใช่เกษตรกรชื่นใจ
คุณวิชานะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่
เรา
ผลพลอยได้จาก ผลิตภัณฑ์ที่เราให้ก่อคุณประโยชน์ให้กับเกษตรกรไทยอะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งจริงๆถึงว่า ประเทศเราเกษตรกร มีภาระเกี่ยวกับเรื่องผลผลิตมานานแล้วแต่เมื่อได้รับผลผลิตสูงขึ้นรายได้สูงขึ้นก็ทำให้เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคือสิ่งที่ การศึกษาทางด้านการเกษตรต้องการ
ค่ะค่ะ ค่ะ ที่สำคัญเกษตรกรก็ยิ้ม เพราะว่ามีเงินเข้ากระเป๋านะคะ ทำแล้วภูมิใจ
ใช่
หายเหนื่อย
ใช่ใช่
ค่ะ นะคะ ค่ะ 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 ผลงานโสมแดงค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ อัพไลน์น่ารักมากเลยพามา
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีรวย
คนนั้นรวย
ใช่ใช่